สวัสดีครับคุณลุงไอทีนะครับ เราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวเจ้าตัวเมื่อกี้กันนะครับ Omthing Airfree Pods เป็นหูฟัง True Wireless นะครับที่ได้มารีวิวนะครับ เรามาดูหน้าตาของมันกันก่อนนะครับ
สีที่ได้มารีวิวนะครับเป็นสีดำนะครับ ก็จะมี สกรีนคำว่า Omthing ไว้ที่ด้านฝาด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวกสเปคของพวกไฟนะครับ เปิดออกมานะครับก็จะเจอกับตัวหูฟังนะครับ ตัวหูฟังเป็นขั้วชาร์จแบบ 2 ขั้วนะครับ มีไฟสถานะนะครับ บอก ปริมาณแบตเตอรี่นะครับ สามารถชาร์จ wireless ได้นะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ ถ้าเราเปิดฝาออกมานะครับ status สถานะการชาร์จแบตก็จะขึ้นนะครับ ตัวนี้ชาร์จได้ 2 ระบบนะครับ ทั้ง wireless และ USB-C นะครับเขาแถมสายมาให้ ตัวหูฟังนะครับก็จะมีไฟสถานะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีไมค์อยู่ด้านล่าง 1 ตัว แล้วก็ที่ตัว ด้านบนนี้อีก 1 ตัวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัว Dynamic Driver 13 มิลลิเมตรของเขานะครับ ก็เสียงเนี่ยดีใช้ได้เลยนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นรู ปล่อยลมนะครับ ที่ตัวบานหู นะครับ ไม่มีตัว Detect Earring นะครับ
ในส่วนของเสียงนะครับ ใครที่ชอบเสียงร้อง ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังที่เสียงร้อง เพราะมากนะครับ แล้วก็เป็น earbud นะครับ แต่ว่าการที่เป็น earbud ตัวนี้นะครับ เบสยังมีอยู่ไม่เหมือนกับหูฟังตัวอื่นที่ พอเป็น earbud แล้ว มันเสียงเบสมันหายนะครับ ตัวนี้ยังมีอยู่ในส่วนของ stage ก็ยังกว้างในสไตล์ของ earbud อยู่แล้วนะครับ เสียงร้องเสียงแหลมนะครับ สุดนะครับ แต่อาจจะดูกระด้างไปนิดนึงก็ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ มันก็น่าจะดีขึ้นเอง ในส่วนของการสวมใส่นะครับ ใครที่ถนัดการใช้หูฟังแบบ earbud ก็จัดไปเลยครับ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ ก็ เขาเคลมไว้ที่ 25 ชั่วโมงนะครับ ครั้งหนึ่งใช้ได้ 5 ชาร์จครั้งหนึ่งเต็มนะฮะใช้ได้ 5 ชั่วโมงก็รวมกัน 5 ครั้งก็ 25 ชั่วโมง สำหรับเรื่องของไมค์นะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับของหูฟังนะครับ มีทั้ง CVC 8.0 นะครับ มีไมค์ ตัดเสียง 2 ตัวนะครับ ENC พอมันมารวมกันแล้วมันดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปเสียงนะครับ ไว้ท้ายคลิปนะครับ ไปลองฟังกันดูได้นะครับ ว่ามันตัดเสียงดีขนาดไหน วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนกันแล้วนะครับ ใครที่สนใจหรือติดคำถามอะไรอยากจะถามนะครับ พิมพ์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คุณลุงไอทีนะครับ เราอยู่กัน ข้างถนนนะครับ ตอนนี้เป็นเส้น รถไฟฟ้า BTS แล้วก็
ใช้หูฟังตัวนี้เป็น Omthing Airfree Pods นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นไมค์2ตัวนะครับก็จะว่าตัวหนึ่งเป็นไมค์ ทำเสียงแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไมค์ตัดเสียงนะครับ เสียงเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ อยู่ข้างถนนน่าจะดังพอสมควร นะครับ ให้ได้ยินเสียง ผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนี้นะครับ test 1 2 3 4 5ฮัลโหล test